แล้วเป็นไงที่เรารู้มา50 ปี เดินเราก็รู้อ่ะนั่งยืนนอนเราก็รู้มา50 ปีแล้วเป็นไง กิเลสหมดไหมล่ะ ก็ยังอ่ะ ถูกไหม เพราะนั้น เวลาปฏิบัติ กับอีตอนที่เรารู้น่ะมันจึงต้องคนละอันครับถ้ามันอันเดียวกันน่ะมันก็เหมือนกันสิ50 ปีที่ผ่านมาเราเดินเราก็รู้กินเราก็รู้อ่ะ แล้วเราบรรลุธรรมไหมล่ะ รู้แบบนั้นมันบรรลุธรรมไหมล่ะมันไม่บรรลุนะ มันไม่ได้รู้ด้วยญาณนะญาณครับยอหญิงสลานอนเนญาณปัญญาที่รู้ด้วยวิปัสสนาครับ มันรู้ด้วยสัญชาตญาณครับ แมวก็รู้ครับ แมวเดินบนหลังคาไม่ตกด้วยเราลงไปเดินดิ มีโอกาสล่วงลงมาด้วยครับ เพราะฉะนั้นแมวเก่งกว่าเราด้วยครับ แต่แมวไม่ได้เดินด้วย <laughs> สติปัญญา ระดับที่เรียกว่า จะละกิเลสได้นะครับไม่ได้นะ แมวเดินแมวมันก็รู้อะแต่มันไม่ได้เดินสติปัฏฐานมันไม่ได้เดินกรรมฐานมันไม่ได้เดินกำหนดนะท่าน มันเดินรู้เฉยๆแต่มันไม่ได้กำหนด เพราะฉะนั้น มันจะต่างกับ ผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วลงมือ ปฏิบัติธรรมนะก็คือลงมือกำหนดนั่นเองครับ จากที่ไม่เคยกำหนดก็ต้องกำหนดครับ ถ้าบอกเอาแค่รู้ก็รู้มาแล้วอ่ะก็มันได้อะไรขึ้นมาเราก็รู้อยู่อ่ะเดิมเราก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่ไม่รู้ แต่รู้แบบนั้นมันรู้แล้วไม่เกิดญาณะไม่เกิดญาณ มันไม่ได้รู้ด้วยสติ สัมปชาโนสติมาอาตาปี มันไม่ได้รู้ด้วยองค์เจตสิกสามองค์นี้มันไม่ได้รู้ด้วยสามองค์นี้ มันรู้ด้วยสัญชาตญาณมันรู้ด้วยสัญญา มันไม่ได้รู้ด้วยสังขารครับ มันรู้ด้วยสัญญากับวิญญาณครับ แต่ถ้ากำหนดรู้นี่มันจะรู้ด้วยสังขารขันธ์อีกครับสังขารขันธ์นี่ประกอบด้วยอะไร สติสัมปชัญญะ อาตาปีหรือความเพียร และพวกนี้เป็น ทำจนกระทั่งเป็นสัมมานะท่าน สัมมาสติ สัมมาสมาธิสัมมาอาตาปีสัมมา ทิฏฐิ เนี่ยไอ้สามตัวเนี่ยจะ ต้องพัฒนาไปจนถึงระดับสัมมาในมรรคแปดนะ มันถึงจะ เก็ต ได้ผล หายสงสัย เพราะฉะนั้น อยาก บอกพวกเราอย่างนี้นะครับว่า ไม่ต้องเชื่อผมนะ ไม่ต้องเชื่อหรอกที่พูดเนี่ยแต่ให้ลองทำดู ถ้าเราไม่กำหนด เราก็รู้อยู่ด้วยวิญญาณ รู้อยู่ด้วยสัญญาหรือสัญชาตญาณ สติอาจจะมาบ้างครับ มาบ้าง แต่มาแบบสติเบาๆครับไม่ถึงระดับ มหาสติไม่ถึงสติปัฏฐานไม่ถึงสัมมาสติครับ ไม่ไปถึงนั่น แต่ถ้ากำหนดลงไปปั้ง สังขารขันธ์เนี่ย มาสามตัวเลยนะครับ องค์ธรรมเจตสิกมาสามตัวเลยเข้ามาเลย แล้วก็มารวมกับสัญญาขันธ์มารวมกับวิญญาณขันธ์มันก็เพิ่มขึ้นมาทีมากขึ้นนะ ชัดขึ้นชัดขึ้น นั่นแหละที่เขาเรียกว่ากำหนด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  แล้วพอบอกให้กำหนดไม่กำหนดอ่ะ แล้วเมื่อไม่กำหนดก็ทำอะไร เห็นไหมเอาแค่รู้ ก็รู้เฉยๆนั่นแหละเราก็รู้มาแล้วนี่ ก็ย้ำอยู่นี่ว่าไอ้ที่รู้เฉยๆเราก็รู้มาแล้วไม่ใช่เราไม่รู้เมื่อไหร่เรา แต่รู้อันนั้นมันรู้ไม่ถึงญาณญาณญาณมันรู้ไม่ถึงวิปัสสนามันรู้ไม่ถึงสติปัฏฐานมันรู้ไม่ถึงกรรมฐาน มันไม่รู้ถึงอ่ะมันไปไม่ถึง <laughs> พอเข้าใจนะครับ ถ้าจะไปให้ถึงมันต้องกำหนดรู้ครับ อ้าวกำหนดรู้เอามาจากไหนอ่ะเอามาจากไหนกำหนดรู้อ่ะ กำหนดรู้อ่ะ เอา ปฐมเทศนาเลยกันแรกที่พระพุทธเจ้าเทศกับปัญจวัคคีย์อ่ะท่าน เราสวดได้อ่ะธรรมจักกัปปวัตนสูตรอ่ะ รู้ไปตรงไหนอ่ะไม่รู้อ่ะไม่รู้ก็ช่วยไม่ได้แล้วอยู่ในนั่นแหละธรรมจักกัปปวัตนสูตรอ่ะ ตรงทุกข์อ่ะ ปริญญายันตินะทุกข์ต้องกำหนดรู้อ่ะ แล้วก็ปริญญาตันติ กำหนดแล้วอ่ะ อยู่ในนั้นน่ะ เราท่องเราสวดอะไรได้แต่เราไม่รู้เฮ้ย ทำไมกำหนดกำหนดมาจากไหนก็มาจากนี่ไง เนี่ย ทุกข์ให้กำหนดรู้ สมุทัยให้ละให้กำหนดละ นิโรธต้องกำหนดให้แจ้งมรรคก็ต้องกำหนดให้เจริญ มันก็อยู่ในกระบวนการของมันนั่นนะ เห็นไหมฮะ ในไหนอีกอะ ในปริญญายสูตรนะครับ อันนี้พระไตรปิฎกเล่มที่19ปริญญายสูตรเนี่ยชัดเลยพูดถึงเรื่องกำหนดล้วนๆกำหนดยังมี3อย่างท่าน เขาเรียกยาตะปริญญาตีรณะปริญญาและปหานะปริญญาเอาอีกแล้วเนี่ย ยาตะก็คือกำหนดรู้รู้อะไรรู้สภาวะของมันครับเช่นกำหนดรูปนั่งอยู่เนี่ยนั่งหนอ สภาวะลักษณะที่มันเป็นรูปนั่งมันเป็นยังไงรูปนั่งอ่ะ เอาแค่รูปนั่งเฉยๆก่อน รูปนั่งกับรูปนอนเหมือนกันไหม รูปนั่งกับรูปยืนต่างกันตรงไหนอ่ะ อย่างเงี้ยต้องแยกออกนะครับเขาเรียกกำหนดแล้วรู้สภาวะลักษณะของมัน ถ้ามีการสอบอารมณ์อาจารย์ถามสอบอารมณ์ เธอกำหนดอะไรกำหนดรูปนั่งครับ นั่งหนอ เห็นรูปนั่งไหม เห็นไหม รู้สึกครับรู้สึกกับเห็นก็คนละอันอีก ก็เรากำหนดอยู่นี่เรายังไม่เห็นรูปนั่งเลยคำว่าเห็นคือเห็นด้วยตาในตาใจตาปัญญาเนี่ยเรายังไม่เห็นเลยเราบอกเรารู้สึกว่านั่งแค่รู้สึกอันนั้นมันก็คือเวทนาครับรู้ด้วยเวทนา แต่ถ้าเห็นมันเห็นด้วยสังขารแล้วมันเป็นปัญญาแล้ว เห็นไหมครับมันมีขั้นของมันอยู่อะ กำหนด แค่รู้สึก ก็ยังดีกว่าไม่รู้สึกเห็นไหม เมื่อกำหนดต่อไปต่อไปมันก็จะเห็น พอเห็นรูปนั่งก็จะรู้ รูปนั่งเป็นยังไงบางคนตอบไม่ได้เลยซ้ำว่ารูปนั่งเป็นยังไงรูปนั่งเป็นยังไงอธิบายที่พูดไม่ได้อะ ท่าน เห็นไหมครับ ยาตะปริญญาเนี่ยที่ว่ารู้สภาวะมันยังไม่รู้เลยอะท่าน แล้วท่านจะไปรู้อะไรอะจะไปรู้ ตีรณะปริญญาเข้าไปอีกขั้นนะฮะ เห็นไหมฮะ ผมพูดให้ฟังเนี่ยเพื่อให้เห็นว่ากระบวนการที่กำหนดเนี่ยมันจะมีขั้นตอนมันไปอีก ที่ปรากฏในปริญญายสูตรเนี่ยพระไตรปิฎกเล่มที่19 และหลายท่านก็บอกว่าเอ้ยไม่ต้องกำหนดหรอกแค่รู้ก็พอ ก็ถ้ารู้ก็พอก็เผาพระไตรปิฎกทิ้งไปที่ไม่ต้องใช้ ถูกไหมพระไตรปิฎกก็ใช้ไม่ได้แล้ว ใช่ไหมพระไตรปิฎกก็มาจากไหนเล่าไม่ใช่ ครูบาอาจารย์คิดเองเมื่อไหร่เราใครเป็นคน ตรัสไว้ใครเป็นคนกล่าวไว้ใครเป็นคนบันทึกไว้450 ปีบันทึกเป็นภาษาสิงหล แต่ก่อนหน้านั้นนะ400 กว่าปีนะจำกันปากต่อปากนะครับพระไตรปิฎกเนี่ยจำกันมานะ และกว่าจะมาบันทึกเนี่ยผ่านมาแล้ว450 ปี มาพ.ศ. 2020 เนี่ย มาสังคายนาที่เชียงใหม่ เป็นภาษาล้านนาอีก แล้วมากรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยสังคายนาพระไตรปิฎกเนี่ยเป็นภาษา ขอมอีก อ้าวยังไม่มาไทยด้วยครับ จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยผมอ่านภาษาไทยแปลโดยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับพระไตรปิฎกแปลเป็นไทย จากขอมมาเป็นอักษรไทยบาลีแล้วก็ไทยบาลีที่เรียกว่าสยามรัฐนะครับแล้วก็มาเนี่ย โอเคมันมาตั้งหลายยุคหลายสมัยมันอาจจะ อะไร บิดเบี้ยวได้ไหมได้มันอาจจะ ไม่ตรงได้ไหมได้อาจจะมี แต่ที่รู้ก็คือพอเราเอามาทำแล้วสภาวะลักษณะเมื่อเรากำหนดไปเนี่ย ญาตปริญญามันเกิดยังไงอ่ะอ๋อสภาวะลักษณะเราเห็นรูปนั่งรูปนั่งมีลักษณะอย่างนี้สภาวะลักษณะของรูปนั่งเป็นอย่างนี้ ปวดหนอสภาวะลักษณะของทุกขเวทนาเป็นอย่างนี้ปวดเป็นอย่างนี้ ปวดกับ เมื่อยก็คนละอัน เมื่อยกับเจ็บก็คนละอันนี่สภาวะลักษณะเห็นอย่างนี้ จิตคิดก็รู้ว่าจิตคิดอย่างนี้จิตมีโลภะมีความโลภก็รู้ว่าจิตมีโลภะมีความโลภมีความโลภโลภมีลักษณะอย่างนี้ ราคะราคะความกำหนัดยินดีมีลักษณะอย่างนี้โทสะมีลักษณะอย่างนี้โมหะมียังละอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละครับแค่รู้มันเท่านั้นเอง นี่เขาเรียกญา ตปริญญา กำหนดรู้สภาวะของมัน ถ้าเห็นด้วยปัญญาเห็นสภาวะปั้งมันจะขึ้นมาขั้นที่สองเรียกว่าตีรณปริญญาเห็นสามัญญลักษณะเห็นอนิจจลักษณะทุกขลักษณะอนัตตลักษณะ อนิจจลักษณะ ก็คือลักษณะที่ไม่เที่ยง นั่งทีแรกไม่ปวดอ่ะ คือไม่มีนั่งไปนานๆปวดขึ้นมาปวดเพิ่งมีครับไม่ใช่มีมาก่อนหน้านี้ เราก็เห็นอย่างนั้นครับโอ้จากไม่มีมามีจากมีปวดอยู่ปวดหนอกำหนดไปหายดับไปจากมีไปสู่ความไม่มีเราก็เห็นเห็นอะไรเห็นสามัญลักษณะแล้ว ไม่ต้องถามใครเห็นก็พูดได้โอ้มันอย่างนี้เองนี่ไงสามัญลักษณะนี่ไงอนิจจลักษณะ ปวดเป็นทุกขลักษณะยังไงเพราะมันทนอยู่ไม่ได้ มันมี แล้วมันก็ไม่มีมันไม่มีแล้วมันก็มีเนี่ย มันเกิดแล้วมันดับนั่นแหละคือทุกขลักษณะ และบังคับได้ไหมบังคับไม่ได้เป็นอนัตตลักษณะเอาก็เห็นอย่างนี้เห็นด้วยการกำหนดรู้ว่าปวดหนอนั่นแหละท่านหรือว่านั่งหนอท่าน นั่งหนอ รูปนั่งรูปแรกที่ท่านกำหนดนั่งหนอกับนั่งหนอครั้งที่สองอ่ะมันรูปเดียวกันหรือคนละรูป มันจะเห็นด้วยปัญญาของท่านครับ เห็นไหมฮะ แต่ถ้าทำอยากจะเห็นก็ไม่เห็นครับ อยากเห็นไม่เห็นครับเพราะตัณหาขวางแล้ว อยากรู้ไม่รู้ครับอยากได้ไม่ได้ แต่ให้กำหนดไปครับว่านั่งหนอนี่ครับรูปนั่ง อ้าวต่อไปปหานะปริญญามาไง ถ้ามันเห็นสามัญลักษณะแล้วมันก็ละเองครับท่านละอะไรล่ะละว่ารูปนั่งเป็นเรา รูปนั่งเป็นเรา เรามีรูปนั่ง รูปนั่งอยู่ในเราเราอยู่ในรูปนั่งมันไม่มีครับ อ้าวแล้วรูปนั่งเป็นใครอ่ะ รูปนั่งก็สักแต่รูปนั่งไง นั่นแหละ กำหนดปหานะปริญญาท่าน เห็นไหมครับ กระบวนการเขา ผมพูดเนี่ยไวด้วยซ้ำ ผมพูดเนี่ยช้าไปด้วยซ้ำถ้าท่านกำหนดถูกปั้งเดียวไปปึ๊ดๆเลยครับหลุดเลย เอาใครเป็นตัวอย่างครับพระอานนท์ไง พระอานนท์ตอนบรรลุ สกทาคามีมรรคอนาคามีมรรคอรหัตมรรค อยู่ในอิริยาบถนั่งก็ไม่ใช่นอนก็ไม่ใช่อ่ะเอียงเอียงกันอ่ะ เกิดสามมรรคนะท่าน เห็นไหมฮะเมื่อถูกมันก็ปุ๊บปุ๊บไปเลยครับหลุดไปเลย เพราะฉะนั้นที่ผมพูดเนี่ยช้า ช้า ช้ากว่าไอ้สิ่งที่จะเกิดด้วยถ้าทำถูก นะฮะเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นแนวทาง เดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยเราจะสวดมนต์แปลตอนเช้ามันจะมีอีกคำหนึ่งที่ยืนยันคำว่ากำหนดเนี่ยคือ เยสั่งปริญญายะ เพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เอง มาจากไหนอันเนี้ย รัชกาลที่สี่ครับ รัชกาลที่สี่เอามาจากไหนล่ะอ้าวก็ต้องไปถามท่านแหละท่านเอามาจากไหนอ่ะ แต่ไปเปิดดูแล้วมาจากปริญญายสูตรเนี่ย เพราะฉะนั้นบทสวดมนต์อะไรเนี่ยบัณฑิต เอามานะครับเอามาจากพระไตรปิฎกนั่นแหละเอามา ให้เราสาธยายให้เราว่าเราก็ว่าเราก็ว่าเราก็ว่า แต่ไม่เก็ตสักทีไม่เกิด ปิ๊งขึ้นมาสักทีไม่แจ่มสักทีไม่สว่างสักที เพราะอะไรล่ะเพราะ เราว่าแบบ ไม่ได้ว่าเพื่อว่าครับ เวลาสวดมนต์ก็สวดแบบแกนแกนแคนแคนไปแคนแคนไป เบื่อเบื่ออยากอยากไปทำเล่นเล่นไปอะไรมันก็ไม่ได้ครับ สวดมนต์ทำไมอ่ะ ไม่ได้สวดอ้อนวอนนะครับไม่ได้ไปขออะไรจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สวดทำไมอ่ะ เห็นไหมฮะ เราจะตอบคำถามให้ตัวเองได้ไงเราสวดทำไมมนต์อ่ะ ถ้าเราไม่รู้อ่ะเราก็สวดแบบที่เราสวดนั่นแหละ แต่ถ้าเรารู้เนี่ยสวดทำไมเนี่ยการสวดนั่นแหละคือการปฏิบัติธรรม ก็ในวิมุตตายตนะนะสูตรก็บอกถึงว่าสาธยายธรรมนี่ไง ฟังธรรมนี่ก็เหมือนกันนั่น ฟังธรรมก็เหมือนกัน เป็นการปฏิบัติธรรมได้เหมือนกันเพราะผู้ที่ฟังธรรมและปฏิบัติไปด้วยก็คือพระโกณฑัญญะนะ เราก็ฟังอ่ะ แต่ทำไม เราไม่รู้อ่ะ <laughs> เพราะอะไรเพราะ ข้อมูล หรือปัญญาเราอะสติเรา ศรัทธาเราความเพียรเราสมาธิเรา มันอยู่ในระดับที่จะรู้ไหมอะนะ เนาะ ที่พูดนี้ไม่ได้ปรามาสใครนะครับเพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรู้ทั้งนั้นแหละ แต่ทำไมบางครั้งทำไมเราน่าจะรู้นะไม่รู้สักทีนะ เราต้องปรับให้ดีเราต้องไปตึงอะไร หรือว่า มันสุดโต่งไปทางไหนอ่ะ เนี่ยเราต้องสังเกตตัวเราสวดมนต์เนี่ยโอ้โหตึงเครียดไปหมดใช่ไหมนั่งสมาธินี่ตึงเครียดหมดอย่างเงี้ยมันจะไปได้อะไรมันตึงเครียดอยู่อ่ะมันทั้งตึงทั้งเครียดเนี่ยมันไม่มีทางได้หรอก เข้าใจ ต้องปรับให้มันพอดีปรับให้มันอะไรพอเหมาะของมันอ่ะนั่นแหละท่านมันถึงจะโออ่ะ ผมตอนทำอยู่อ่ะผมอยากเป็นพระอรหันต์นะ ผมทำอ่ะผมอยากเป็นพระอรหันต์อยากบรรลุ ทำไปทำไปผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมกูต้องอยากเป็นพระอรหันต์ล่ะ ทำไมต้องเป็นนะพระอรหันต์นะ เป็นทำไมพระอรหันต์นะ ก็ไอเราอยากนี่ไงอ่ะ ก็เราอยากเป็นนี่ไงมันถึงไม่เป็นนะมันถึงไม่รู้สักทีอ่ะโอ้ย ผมยังกระซิบกับตัวเองว่ามึงนี่โง่ ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยมึงเนี่ย <laughs> ผมก็เรียกตัวเองนะ อยากเป็นนะ เราก็คิดว่าดีใช่ไหมล่ะอยากเป็นนะ อยากเป็นพระอรหันต์นะเราก็คิดว่าดีอ่ะ แต่ไม่รู้ว่านั่นน่ะภูเขาลูกใหญ่ขวางอยู่ ท่าน เพราะนั้นพอบอกปฏิบัติธรรมเอาแล้วเอาแล้วเว้ยปฏิบัติธรรมเว้ยปฏิบัติธรรม ทำไมอ่ะ อยู่เฉยๆก็ปฏิบัติได้ไหม ดื่มน้ำปฏิบัติได้ไหม ได้ทั้งนั้นน่ะ ทำยังไงอ่ะ กลับมาเนี่ย กำหนดรู้ไง